ชีวิตของอรอนงค์ปัญญาวงศ์เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆสำหรับอรอนงค์ปัญญาวงศ์นางสาวไทยคนที่ 30 ของประเทศไทย ปัจจุบันอายุ 48 ปี แต่ความสวยยังคงออร่ากระจาย ที่ผ่านมาออนเป็นนักแสดงที่มากความสามารถมีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ออนเกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2515 ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นบุตรคนที่ 6 จากทั้งหมด 7 คนของชมและวิไลปัญญาวงศ์ได้ทุนการศึกษาเพื่อเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา จบการศึกษาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่และได้เป็นนางสาวไทยในปี 2535 ส่วนทางด้านชีวิตของออนนั้นเคยแต่งงานกับนายชินวุฒิอาวกุล โดยทั้งคู่ได้มีทายาทด้วยกัน 2 คนเป็นผู้ชายทั้งคู่ ชื่อว่าน้องอองตองและน้องอองรี แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 2 ปีที่ผ่านมานั้นออนก็ได้มาโชว์ใบหย่ากับอดีตสามี ปิดฉากรัก 26 ปีอย่างแท้จริง ซึ่งสาเหตุที่มานั้นมาจากมือที่ 3 โดยออนกับอดีตสามีได้แยกกันอยู่ประมาณ 2 ปีก่อนจะเซ็นใบหย่าอย่างเป็นทางการ ซึ่งออนนั้นถือว่าเป็นหญิงที่สตรองมากๆเลยแหละค่ะ พอจับได้ก็หย่ากับสามีแบบเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ออนเคยเปิดใจกับสื่อถึงน้ำตา ยอมรับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากมือที่ 3 จริงๆ เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีเศษๆปี 2560 ออนได้รู้แล้วว่าสามีนั้นแอบปันใจให้คนอื่น เพราะว่าเปลี่ยนไปเวลาโทรศัพท์อาจจะแปลกๆกลับบ้านก็ดึก แต่ที่แต่ก่อนไปไหนมาไหนด้วยกันระยะหลังๆก็เริ่มหายเรารับรู้ได้เลย ก็มีการคุยกันว่าสามารถปรับจูนกันได้ไหม แต่ด้วยความที่ว่าตัวเราเองอาจจะมีข้อบกพร่องแล้วปล่อยผ่าน ไม่ตามจิกเขาไม่หึงหวงเขาก็ได้ใจ การคุยกันในเมื่อเราไม่ผิดแต่เขามีคนใหม่เข้ามาเราควรแยกทางกันแต่โดยดี โดยมีการเซ็นสัญญาหย่าหลังจากแยกกันอยู่มา 2 ปี แต่ว่าก็ยังคงอยู่บ้านเดียวกัน เพราะว่ายังคงต้องทำหน้าที่แม่และพ่อ ส่วนเรื่องตัดสินใจการหย่านั้นออนให้เวลามาพอสมควรแล้วกับการอยู่ในสังคมเบื้องหน้า เวลาไปไหนมาไหนสามีเป็นยังไงบ้างออนไม่สามารถออกหน้าอกตรมได้ ในขณะที่ออกมาแบบนี้นั้นไม่ใช่ว่าไม่ถนอมน้ำใจลูก แต่ก็ได้มีการคุยกับลูกๆแล้ว และยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ต่อไป ส่วนเรื่องมือที่ 3 นั้นออนไม่ขอพาดพิง แต่ขอยอมรับว่าเคยเห็นหน้า เป็นคนในออฟฟิศเดียวกันส่วนอดีตสามีนั้นก็มีมาขอโทษ ทุกวันนี้ออนก็ใช้ชีวิตอย่างมีสุขและมีผลงานออกมาเรื่อยๆแหละค่ะ